สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์นะของผู้หญิงของเราได้ดีมากๆเลยกับนี่นะคะ That's Girl Cc Cream Body Whitening ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยนะคะเห็นนะเดียใช้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะแล้วก็โอ้ถามกันมาเยอะมากๆเลยว่ามีขายที่ไหนนะคะแล้วก็ใช้ดีจริงหรือเปล่า บอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้เองอยู่เป็นประจำนะคะ ก่อนที่เราจะออกจากบ้านนะข้อแรกเลยก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการปกป้องแสงแดดค่ะกับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะที่สำคัญเนี่ยยังมีส่วนผสมของนะคะวิตามิน บี สาม นะวิตามิน ซี ด้วยนี่ดีแบบนี้แล้วนะปกป้องพร้อมกับบำรุงไปในตัวเนี่ยใครจะไม่ชอบล่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเขามีนะส่วนผสมนะคะของไทเทเนียมไดออกไซด์ด้วย ซึ่งนะเรียกว่าเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆเลยเป็นแบบนาโนนะคะแล้วก็ยังมีส่วนผสมของ ซี ซี ครีมแล้วก็โลชั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยทาปุ๊บนะคะก็จะซึมเข้าผิวคุณปั๊บเลยทันที กันน้ำกันเหงื่อนะแล้วก็ไม่ติดเบาะไม่ติดขนด้วย โดยเฉพาะบางทีเนี่ยที่คุณใส่เสื้อผ้าสีดำนะคะ บางทีเราก็จะแบบว่านะไปนั่งรถขับรถแบบนี้นะคะ หรือว่าไปตามสถานที่ต่างๆนะ บางคนบอกว่าว้ายเห็นเราแบบว่ามีคราบนะคะขาวๆติดเบาะอะไรแบบนี้ก็ดูไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะว่าไม่มีนะคะ ติดเบาะหรือว่าไม่มีในเรื่องของคราบขาวต่างๆ ให้คุณวิตกกังวลแน่นอนอ่ะเดี๋ยววันนี้เดียจะมาท้าพิสูจน์กันนะ ทดสอบกับประสิทธิภาพของตัวนี้เลย That's Girl Cc Cream Body Whitening นะว่าเขาจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่าตามมาดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า That's Girl Cc Cream Body Whitening กันนะคะ เริ่มต้นเลยนะ ก่อนที่สาวๆเนี่ยนะจะออกไปข้างนอกนะคะ เราก็ทาเจ้าตัวนี้ก่อนออกจากบ้านทุกๆ ครั้งนะนะคะ ลักษณะการทานี่นะเราก็ทาลงไปแบบนี้เลย บางคนเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหไม่กล้าทาแบบว่าเยอะนะคะ เพราะว่ากลัวที่มันจะติดขนนะ หรือว่าติดเบาะนะคะ เวลาที่เราไปนั่งที่อื่น จะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเดียเป็นคนที่มีขนเยอะมากเหมือนกันนะคะว่าบางทีเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ บี บี หลายตัวไม่ work เลยนะเพราะว่าติดขนเยอะมากๆแล้วก็ทำให้ดูแบบว่าตัวพองๆตัวแบบลอยๆอะไรแบบนี้นะแล้วก็เรียกได้ว่าสีเนี่ยไม่เนียนกลืนไปกับผิว แต่เจ้าตัวนี้เห็นไหมบอกแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทาซ้ำกี่รอบนะ ก็ยังเนียนเหมือนเดิมนะคะ เปรียบเทียบกันดูนี่นะอ่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบประสิทธิภาพนะของการกันน้ำดูซิว่าสามารถทำได้หรือเปล่า นะคะ จะบอกว่าโอ้โหขนาดโดนน้ำโชกขนาดนี้นะคะ ยังไม่มีคราบให้เห็นเลยนะ จะดูว่าน้ำเนี่ยเกาะเป็นหยดๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า That's Girl ค่ะ ซี ซี Cream Body Whitening เท่านั้นที่ทำได้แบบนี้นะคะ